กตัญญูบูชาพ่อท่านบ้าง
ครับกรรมการครับ ผมก็จะ ปลูกผักนะครับ
ปลูกผักเนาะ
ครับ
ปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผักอะไรบ้าง
แล้วก็ ถ้าถึงฤดูตามฤดูกาลผมก็จะปลูกกะหล่ำนะครับ
กะหล่ำเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังเรากำลังจะลงอะไรนี่ที่ว่างๆนี่
อันนี้จะลงข้าวโพดครับ
ข้าวโพดเนาะข้าวโพดก็กินได้ตลอด เนาะ
ข้าวโพด
หรือว่าทำอาหาร เลี้ยง
เลี้ยงชาวชุมชนนี่แหละครับ
ทำตลอดปีเลยเนาะ
ครับ ที่รอบบ้านผมก็ปลูกฟักทองครับ
ฟักทองด้วยกะหล่ำหลังจากลงกะหล่ำแล้วก็ปลูกฟักทองต่ออันนี้
ใช่
หน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านรอบบ้านเลยทั้งหน้าและหลัง
มีหน้าบ้านรอบบ้านหลังบ้านนะ อันนี้
แต่นี่อีกบริเวณหนึ่งนี่
เตรียมจะปลูกข้าวโพดเนาะ
จะทำหน้าบ้าน ปลูกข้าวโพดครับ
ขอบคุณมาก กตัญญูบูชาพ่อท่านบ้าง
ครับกรรมการครับ ผมก็จะ ปลูกผักนะครับ
ปลูกผักเนาะ
ครับ
ปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผักอะไรบ้าง
แล้วก็ ถ้าถึงฤดูตามฤดูกาลผมก็จะปลูกกะหล่ำนะครับ
กะหล่ำเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังเรากำลังจะลงอะไรนี่ที่ว่างๆนี่
อันนี้จะลงข้าวโพดครับ
ข้าวโพดเนาะข้าวโพดก็กินได้ตลอด เนาะ
ข้าวโพด
หรือว่าทำอาหาร เลี้ยง
เลี้ยงชาวชุมชนนี่แหละครับ
ทำตลอดปีเลยเนาะ
ครับ ที่รอบบ้านผมก็ปลูกฟักทองครับ
ฟักทองด้วยกะหล่ำหลังจากลงกะหล่ำแล้วก็ปลูกฟักทองต่ออันนี้
ใช่
หน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านรอบบ้านเลยทั้งหน้าและหลัง
มีหน้าบ้านรอบบ้านหลังบ้านนะ อันนี้
แต่นี่อีกบริเวณหนึ่งนี่
เตรี ยมจะปลูกข้าวโพดเนาะ
จะทำหน้าบ้าน ปลูกข้าวโพดครับ
ขอบคุณมาก 18 ปีพ่อครูจะกตัญญูพ่อครูอย่างไรบ้าง
ครับจะเข้ามา เป็นมวลกับหมู่กลุ่มช่วยกันพัฒนา ชุมชนครับผม
ชุมชนดอยรายปลายฟ้านะจะมาเป็นสมาชิกเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
ครับผม ครับ
เนี่ยยิ่งช่วงโควิดนี่คน ก็อยากเข้ามาเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังปิดตัวอยู่ของงานเอ็มก็ ตั้งใจจะมาอยู่กับหมู่กลุ่มเนาะช่วยกันพัฒนาหมู่กลุ่ม ให้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับหลวงพ่อ
เอาละดีละมาเป็นสมาชิกชุมชนขอบคุณโมทนาสาธุนะ
แล้วก็มาเป็นมวลเป็นหมู่ เป็นเอกีภาวะแสดงถึงความสามัคคี
สาธารณโภคี
ส ธารณโภคีปลูกอยู่ปลูกกิน
เออ
ไม่ไปยุ่งกับอบายมุขแล้วชีวิตก็มีเวลา
เออ
ได้สร้างสรรค์การงานทำบ้าน
อันนี้ก็
อยู่ที่
กำลังห้องทำห้องใต้ดินใช่ไหมนี่
ห้องใต้ดินที่ ดอยลายชุมชนดอยรายปลายฟ้า
<laughs> ดีเลย
ครับ
เรียกว่ามาอยู่แบบวันนักเก้าใช่ไหม
ก็ มาดูแบบบรรณเก้าเลย
เออ
แล้วก็
เลี้ยงง่ายบำรุงง่าย
ครับบำรุงง่ายเลี้ยงง่าย
มีสิ่งเคร่ง
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบประหยัด แล้วก็ ทำงานร่วมกับหมู่ สร้างสรรค์เกษตร
อ่า
อินทรีย์
ดีเลย
ครับ
รอบบ้านที่แมนก็มีอาหารการกินเยอะเลยมีอะไรบ้าง
ครับ มีฟักทองข้าวโพดมะเขือยาวมะเขือเปราะ
โอ้
กล้วย
โอ้
แล้วก็มีอะโวคาโดมีชะอมมีมะพร้าวน้ำหอม
โอ้ อ๋อนี่เรียกว่า
มีอ้อย
เรียกว่าพ่อท่านบอกว่าอะไรนะคน
คนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามารถสร้างอาวุธ
ฉลาด เพราะฉะนั้นพวกเราก็มาสร้าง
เรามาสร้างอาหารเราเป็นคนฉลาด
เออ เออ <laughs> พอท่านเอาพระเจ้าบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกใช่ไหม
ครับ
สัตว์โลกอยู่ได้
สัตว์โลกอยู่ด้วยอาหาร
เพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันสร้างอาหารสร้างชุมชน
ครับ
เป็นสาธารณโภคีขอบคุณมากโมทนาสาธุ
กราบนมัสการครับท่าน